Want and I want it now. I want you, 'cause I'm Mister Vain. I know what I want and I want it now.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกเซเลบหนุ่มอีกคนนึงค่ะที่ถือได้ว่าแหมโชคดีจังเลยได้ประมูลกับกระเป๋าหลุยส์วิตตองไปแล้วต้องถามด้วยค่ะ
ครับผม ใช่ ก็รู้สึกว่าดีดีใจมากที่ว่าได้มีส่วนร่วมในการประมูลในครั้งนี้ครับเพราะว่าทราบว่ารายได้ทุกส่วนนะฮะที่ประมูลได้ในวันนี้ก็จะแบบไปช่วยเหลือทางด้านของเอ่อในหน่วยงานต่างๆ
วันนี้ที่มาร่วมงานกับ My bag Spa กับคอนเซปต์แบบ high tea แต่งตัวมาได้เก๋มากเป็นยังไงบ้างคะกับการเลือกคอนเซปต์
ก็คือคอนเซปต์ในวันนี้ครับผมก็ชอบมากเพราะว่าเอ่อต้องบอกว่าเข้ากับสมัยด้วยแล้วก็เปิดคือลักษณะของธีมทองกับทางด้านของสีดำเนี่ยมันอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้แบบเด่นขึมขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะคือลักษณะของการที่แบบว่าเอ่อมีความล้ำสมัยแล้วก็นุ่มลึกไปในตัวอย่างเงี้ยไอเราก็เลยแต่งให้เข้ากับธีมงานก็คือเป็นทางด้านของสีทองแล้วก็สูทสีดำแล้วก็ทางด้านของเนคไทอะไรเงี้ยครับเป็นสีดำทอง
มีเคล็ดลับในการเลือกกระเป๋า Brand name ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองด้วยไหมคะ
ก็คือถ้าเกิดเคล็ดลับของผมอะจริงๆแล้วก็คือต้องบอกว่าสามารถแบบใช้ได้นานคือไปไหนก็สามารถพกพาได้สะดวกอย่างเงี้ยครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าทางเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจถ้าแบบว่าจะแบบถือของพลุงพลังอะไรมากก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือบางทีต้องเลือกกระเป๋าสตางค์ก็ต้องแบบเลือกแบบเล็กๆหน่อยแต่ว่าใส่การ์ดได้มากหน่อยในลักษณะเนี้ยครับก็คือต้องแบบว่าออกมาแล้วคือแบบสามารถหยิบจับได้เลยคือคงไม่ใช่แบบว่าต้องไปต้องบอกบางบางบางรุ่นเนี้ยออกแบบมาอาจจะต้องแบบล้วงลึกมากเกินไปหน่อยอาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่เพนขาได้ไปแล้วเรียบร้อยกับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกับ Hermes
มีความสุขค่ะ <laughs> มีมีความสุขมากค่ะ
ต้องถามเลยเพราะว่าธีมที่มาร่วมงานในวันนี้นี่มีคอนเซปต์แต่งตัวมาร่วมงานยังไงด้วยบ้าง
เอ่อเขาบอกมา high tea ก็แต่งตัวมาง่ายๆ ใช่ไหมคะเอ่อจิวเวลรี่จริงๆ เป็น precious stone หรือว่า semi precious stone ใช้ sapphire แล้วก็ใช้พวกเอ่อเอ่อ white topaz อะไรอย่างเงี้ยค่ะ black sapphire
คอนเซปต์ในการออกแบบที่เป็นแบรนด์ของตัวเองนี่ดูแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงบ้าง
ก็จะชอบอะไรที่มันพลิ้วๆ move ได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใหญ่ๆ เวอร์ๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่าจะเบา comfortable ใส่ได้ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นความชอบส่วนตัวมากกว่า ใช่ไหมคะ ก็การใช้งานมันจะนานกว่าดีกว่า เพราะว่าหนังหรือว่าการ cutting ของเขาจะเรียบร้อยจะดีกว่าค่ะ ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวของแต่ละคนนะนะคะ กระเป๋าก็เหมือนเป็นการแต่งตัวชิ้นหนึ่งที่เราถือไปด้วย เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะต้องดูการแต่งตัวกับเรื่องของส่วนสูงรูปร่างเวลาจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะได้เห็นบรรยากาศความสนุกสนานของเหล่าเซเลบริตี้คนดังนะคะ ที่นอกจากจะมาร่วมงานกันแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนร่วมประมูลกระเป๋า Brand name นะคะ เพื่อที่จะนำรายได้ไปช่วยเหลือการกุศลกันอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Social Butterfly ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ส่วนคราวหน้านะคะ เราคงยังไม่พลาดค่ะ แล้วก็สัญญาค่ะ ว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปโฉบเฉี่ยวอยู่ในงานอีเวนต์หรูๆกันอีกเช่นเคยค่ะ ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
กระเป๋าหลุยใบนี้ก็ชอบมากครับแล้วก็คิดว่าทางด้านของกระเป๋าเนี่ยก็คือน่าจะเป็นลักษณะของเอ่อไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ได้หรือว่าเวลาเดินทางอย่างเงี้ยครับก็ดีใจฮะ
เมื่อกี้สนนราคานี่เปิดประมูลไปที่ราคาเท่าไหร่
อันนี้ประมูลได้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับการที่บอกว่าได้ใบหลุยซึ่งราคาจริงเนี่ยก็เหยียบแสนนะครับแล้วก็ประมูลได้ สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ